ส่วนความคืบหน้าชายอายุ สามสิบสอง ปีที่หายตัวไปในป่า ห้า วันนะครับที่จังหวัดพะเยา ล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปพบศพแล้ว โดยเสียชีวิตในป่าท้ายสวนยางพารากำลังตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตครับ
จางแล้วจางแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่กา
ปึ๊บเดียว
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพะเยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิลือชา
มีหมอและ ทีม แล้วตรงนี้มีชาวบ้าน
เข้าทำการตรวจสภาพศพของนายบุญยงศรียงยศอายุ
ได้มาดู
สามสิบสอง ปี ชาวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมาเป็นลูกจ้างสวนยางพาราในพื้นที่หมู่ที่สอง
มี ฟ้าคะนอง
ตำบลห้วยเคียน
หรือทีมทั้งสองตรวจสอบ
ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา หลังจากหายออกจากบ้านไปเมื่อ ห้า วันที่ผ่านมา เพื่อออกหาของป่าในบริเวณป่าพื้นที่หมู่ที่สองตำบลแม่กา
ไป มาแล้วแฟนเพจ ลือชานะครับผม
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้มีการระดมกำลังทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แค่เข้ามาดูไลฟ์สดนี้
เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลแม่กา
พวกเราก็ดีใจนะครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิลือชา
ฝากช่วยแชร์
เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตลอดจนถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ก็ได้มีการออกตามหากันแต่ว่าไม่พบ ล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้ชาวบ้านได้ออกหาเห็ดบริเวณพื้นที่ป่าดังกล่าว
นั่นแหละครับแม่กาห้วยเคียนครับแม่กาชีวิตเพราะอะไร
จึงได้พบร่างของนายบุญยงเสียชีวิตบริเวณป่าท้ายสวนยางพารา ในสภาพนอนคว่ำหน้าและสภาพศพเน่าเหม็น จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการตรวจสอบและสอบสวนหาสาเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้ต่อไปครับ